มาทักทายพูดคุยกันนะทุกคน เมื่อวานนี้ได้เล่าเรื่องที่เราไปหาป้าใหญ่มาเนาะก็พูดในคลิปเมื่อวานแล้วก็ ยังไม่ได้ไป <laughs> จะพูดถึงถึงความเป็นป้าใหญ่ให้ฟังที่เรารู้จักป้าใหญ่ก็คือเป็นพี่สาวของแม่ย่า ก็คือเป็นเป็นเป็นพี่สาวใหญ่เนาะของของของแม่ย่าข่อยอะนะ ข่อยสิเว้าความน่าฮักของของเล่าให้ฟังตั้งแต่ แบบว่าหูจักเรามาเนาะทุกคนเนาะจนจนเมื่อวานเนี้ยที่เราที่เราได้ไปคุยเอ่อไปคุยไปคุยงานกับแกไปคุยงานซึ่งแกจะจัดงานวันเกิดครบรอบแปดสิบปีซึ่งแกเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนาะช่วงที่แบบเรากลับมาจากเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็พอกลับมาจากเมืองไทยแล้วทีนี้ก็ไปหาแกเอาของไปให้แกใช่ปะ แล้วแกก็พูดถึงว่าเออแกจะครบรอบแปดสิบปีเดือนเอ่อเดือนตุลาก็คือเดือนหน้าใช่ไหมแต่ตอนนั้นนะแกยังไม่ได้บอกวันที่หรือว่าวันเกิดอะไรเลยนะแกแค่แกแค่เกริ่นไว้ <laughs> ทีนี้เอ่อหลานชายแกก็คือเอ่อไอ้คุณไมเคิลนะนะเขาก็เลยบอกว่า เธอจะจัดงานปาร์ตี้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเธอจะจัดครบรอบแปดสิบปีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาถามเขาถามป้าเขาอะนะ เอ่อแกก็เลยบอกว่าฉันยังไม่รู้เลยแกเลยแกก็คุยไปเรื่อยๆแกบอกยังไม่รู้เลยดูสังขารฉันก่อนอะไรแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เลยพล่อยปากทุกคนต้องบอกว่าคอย พล่อยปากออกไปว่าเออเออแค่คิดแล้วก็พูดนะนะทุกคนเออฉันทำกับข้าวไทยให้เธอได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พูดไปอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วแกก็แบบอืมก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแกแกแกพูดประมาณนี้แล้วเราก็คิดว่าเออสักประมาณสิบคนอะไรอย่างเงี้ยสิบสอง สิบสามหรือสิบห้าคนคือแบบเป็นลูกสาวแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อมีหลานแกอะไรเงี้ย ที่มาวัน วันจบม.ปลายของอเล็กอะไรอย่างเงี้ยที่เราคิดนะคิดไว้ <laughs> มันก็จบไป มันก็จบไปเนาะแล้วทีนี้ก็ก็ไปเก็บเห็ดอะไรกันเอ่อเรื่อยเนาะก็เอ่อครั้งสุดท้ายที่ไปเก็บเห็ดกับแกแล้วก็นั่งคุยอะไรคุยกันไป อ่าแกบอกว่าอ่า ฉันว่าฉันจะจัดงานวันเกิดแกว่าอย่างนี้เนาะแปดสิบปี เออฉันคิดว่าประมาณสี่สิบคน <laughs> จากที่จากที่เราคิดว่า <laughs> สิบคนสิบสองสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นมาเป็นสี่สิบคนเราก็ถามว่าเออ จะเอาจริงไหมเราก็ว่าอย่างนี้เนาะเออฉันฉันคิดว่านะฉันว่าจะจัดงานวันเกิดแกว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ได้ช้อยนั้นมาสี่สิบคนทุกคนจ๋าเสร็จแล้วเราก็มาร่างเมนูเนาะร่างเมนูแบบว่า อันไหนที่เหมาะกับฝรั่ง อ่ะกินอาหารไทยครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เขียนเมนูมา <laughs> เสร็จแล้วก็ไปเจอแกอีกเนาะเจอแกไปเรื่อยๆแหละแล้วทีนี้แกก็เลยเออแกก็เลยบอกเออเออวันนั้นวันนั้นน่าจะเป็นวันที่แกหลงป่าเออน่าจะเป็นวันนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือหลังจากนั้นเออเราไม่แน่ใจเสร็จแล้วเนี่ยเออแกเออแกเลยบอกเราบอกบอกว่าเราเขียนเมนูให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะเอาไปให้เธอเลือกเออฉันจะเอาเมนูมาให้เธอเลือกเสร็จแล้วแกบอกว่าเออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยวค่อยคิดแกว่าอย่างนี้เนาะยังยังมีเวลาตอนนั้นน่ะยังมีเวลาอยู่อีกประมาณเดือนสองเดือนอะไรเกือบสองเดือนน่ะเออเราคิดเนาะเออแกก็เราก็หายไปอีกนะแล้วก็หายไปเลยเสร็จแล้วก็เมื่อวานอุ้ยวันศุกร์เหรอประมาณวันศุกร์ไม่รู้ว่าหลานชายโทรหาหรือว่าแกโทรหาหลานชายว่าเออเออเอาเอาเมนูมาดูซิวันวันไหนที่เธอว่างเสาร์อาทิตย์เนี้ยแกว่าอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วแกโทรหาหลานชายเออจำได้แกโทรหาหลานชายเสร็จแล้วก็เลยอ่าทางทางอีพอเพิ่นกะถามข่อยว่าข่อยข่อยสิไปบ่วันอาทิตย์เพราะว่าวันเสาร์เราซื้อกับข้าวใช่ไหมทุกคนสิไปบ่วันอาทิตย์ข่อยเลยบอกไปไปก็ได้ก็เลยว่างี้เออตื่นเช้าวันอาทิตย์เราก็เลยแบบ <laughs> เขียนเขียนว่าเมนูนี้ซื้ออะไรบ้างมีอะไรบ้างเอ่อรุดๆยาวไปหนึ่งเมนูเสร็จสองเมนูเสร็จสามเมนูอะไรก็ว่าไปว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างใช่ไหมทุกคนเสร็จเราก็ไปหาแกเราเราคิดอยู่ในใจเลยนะทุกคนเพราะเราเป็นคนสปอร์ตเรื่องกินน่ะเออเราเป็นคนที่แบบมือเติบในเรื่องกินน่ะเออเสร็จแล้วเนี่ยเราถ้าสมมุติว่าเออบางคนเขารู้สึกว่าเขาต้องขี้เหนียวอ่ะเข้าใจป่ะเราจะได้รู้รู้ได้ด้วยเซนส์เราอะว่าเออถ้าเราเสนอเมนูนี้ไปแล้วรู้สึกว่าเขาหยีหรืออะไรแบบเยอะไปไหมแพงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าอ๋ออันนี้อันนี้ของไม่แพงไปนะก็คือเราจะหาหาอะไรที่แบบถูกลงมาเข้าใจป่ะทุกคนแต่สำหรับป้าใหญ่ความน่ารักของของแกคือแกแฟร์แฟร์กับเราตลอดเลยเพราะว่าเราเป็นคนแฟร์กับแกไงทุกคนเวลาเราไปหาแกอย่างเงี้ยเราก็จะเอาหนีไปให้เอานั่นไปให้บางทีก็ไปเฉยๆไปนั่งกินกาแฟกับแกบางทีเราก็ไปปิ้งย่างคือหอบจากบ้านเราอ่ะอยากให้แกกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราเราเปิดใจของเราอ่ะเราเราแบบนี้นะเราคือคือจริงๆแล้วเราให้ใจเขาไปก่อนเราให้เขาชิมอันนู้นอันนี้อันนั้นก่อนไงทุกคนเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> มันเกินคาดเลยเมื่อวานจากที่เรารู้จักแกมาแบบ แกดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานเนี่ยแกดี double เลยทุกคนแกเป็นคนที่แฟร์มากเราบอกว่าแขก <laughs> พอไปนั่งบ้านแกปุ๊บ ยังไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยแกบอกแอน ฉันคิดว่าห้าสิบคนนะแกว่าอย่างเงี้ยเราเราก็แบบห้าห้าสิบคนเราว่าอย่างนี้แต่เมนูที่ฉันกำลังเสนอให้เธอเนี่ยฉันเขียนประมาณว่านะประมาณว่าสี่สิบคนว่าอย่างนี้เนาะโอเคฉันก็เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกันไปใช่ไหม แล้วทีนี้สรุป ให้แกเลือกเมนูแล้วลูกสาวแกเลือกเมนูว่าแม่จะเอาเมนูนี้ไหม กี่เมนูอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกให้ลูกสาวแกจัดการเลยที่แบบว่าเอ่อเอาแบบว่า ฝรั่งกินอาหารครั้งแรกแล้วแบบ เขาเขาประทับใจอ่ะเขาไม่เผ็ดมากเขาประทับใจเขาอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลือก <laughs> เลือกเมนูมาใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วอ่า แกบอกแอนเนี่ยต้องได้เอ่อ ได้ค่าตอบแทนในการทำอาหารนะแกว่าอย่างนี้เออแกบอกแกบอกลูกสาวแก เสร็จแล้วเราก็บอกว่า เออเราก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะแล้วเออคุณไมเคิลเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเรื่องแบบค่าตรงค่าตัวอะไร อะไรอยู่แล้วเนาะทุกคนเราตั้งใจที่จะ ไปทำอาหารให้ด้วยใจอะไรอย่างเงี้ย เธอจะไม่เอาไม่ได้นะแกว่าอย่างนี้เธอต้องต้องตื่นแต่เช้าตื่นขึ้นมาหั่นกงหั่นไก่หรืออะไรก็ตามเธอต้องใช้น้ำเธอต้องใช้ไฟเธอต้องใช้แก๊สเธอต้องใช้ คือแกคิดให้เราเสร็จสรรพเลยว่าเราเสียเวลาเปล่าไม่ได้ เธอต้องมีรายได้ <laughs> เออแกเขียนมาเนาะเราไม่ได้พูดถึงรายได้ส่วนตัวอะไรเลยเราพูดถึงราคาของที่เราจะต้องซื้อประมาณราคาเท่านี้กับคนประมาณนี้เนาะ แกแฟร์กับเรามากทุกคน แกบอกว่า ถ้าถ้าห้าสิบคนราคานี้เออราคานี้ ให้แอนไปเลยเท่านี้แล้วก็ซื้อของด้วยแกว่าอย่างนี้เนาะแกบอกลูกสาวแก ถ้าสมมุติว่า เอ่อสี่สิบคนแกว่าอย่างนี้เนาะ ให้แอนเท่านี้เลยแล้วก็ให้ไปบริหารตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกเราอย่างนี้นะเรารู้สึกประทับใจไม่ใช่เพราะว่า เราเห็นเงินแล้วเราประทับใจไม่ใช่ คือเราเป็นคนแฟร์แล้วเป็นคนมือเติบอะทุกคนแกไม่ได้คิดเลยว่าเอ่อของที่เราซื้ออะ มันมากหรือน้อยมันแพงหรือไม่แพงแกคิดว่าแขกที่มา ต้องได้กินอิ่ม เออ แขกที่มาต้องได้กินอิ่ม เพราะเราบอกว่า เออแขกที่มาเนี่ย มาร่วมปาร์ตี้กับเธอน่ะ เธอจะให้เขากินอิ่ม หรือเธอจะให้เขามาปาร์ตี้ แบบปาร์ตี้จะกินอิ่มก็ได้ไม่อิ่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มาดื่มมาพูดคุยมาอะไรอย่างเงี้ย แกบอกว่าเต็มที่เลย แกบอกอย่างนี้ เต็มที่เลย ก็เหมือนว่าทำอาหารให้มันเหลือ เหลือคนน่ะ ทุกคน เออ ไม่ใช่ว่าน้อยกว่าคนมา เขาจะกินหรือไม่กินก็ช่างแต่อาหารน่ะ จะต้อง จะต้องแบบมากกว่าคนที่มา เออ แกพูดอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่า โอเค เราก็รู้เลยว่ามันสไตล์เรา เราก็จะแบบเต็มที่กับมันได้อะไรอย่างเงี้ย ด้วยงบที่แกที่แกให้มาเนาะ เออ แล้วทีนี้เราก็จะบริหารเองอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ย เออเราก็บอกว่า โอเค เราตกลงตามนี้ เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วเนาะ แกก็มี plan พอพอคุยเรื่องอาหารเสร็จปุ๊บ มาคุยเรื่อง plan ที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีปาร์ตี้ก่อนที่จะมีวันเกิดแก จริงๆ แกเกิด แกเกิดวันจันทร์ แต่ว่าวันเสาร์อ่ะ แกจะจัดปาร์ตี้ เพราะว่าวันอาทิตย์อ่ะ เออแกก็ให้จะให้ทุกคนแบบ เอ่อได้นอนอิ่มแล้วก็ไปทำงานวันจันทร์จริงๆ แกเกิดวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย เดือนหน้านู่นเนาะวันที่เราก็ยังไม่ได้บอกเนาะทุกคนเราไม่ได้บอกวันที่ เสร็จแล้วเนี่ย เอาวันเสาร์แกว่าอย่างนี้เราก็โอเค ถ้า plan แบบนี้แบบนี้ เสร็จแล้ว <laughs> มันมี plan plan B แล้วเออ plan A แล้วก็ plan B plan plan A นี่หากเกิดอะไรขึ้นกับเอ่อในวันปาร์ตี้มาถึงคือตัวแก แกก็จะเปลี่ยน plan ปุ๊บว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เออสอง plan B <laughs> หากเกิดอะไรขึ้นกับเราฉุกเฉินหมายถึงว่าอะไรก็ตามเนาะที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเวลาที่มันเราไม่รู้ อาจจะมาในวันที่เออเรารับปากเขาแล้วจะทำแล้วลงมือแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแผน A แผน B นะทุกคน ก็คุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเรารู้สึกว่าในความประทับใจเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราแล้วนิสัยแกด้วย นิสัยเราเออนิสัยแกอะคล้ายๆเรา คือเราให้ใจเขาไปก่อนทำอาหารให้เขากินก่อน โดยไม่ได้คิดอะไรทุกคน ทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาเราเอ่อช่วงซัมเมอร์เราจะไปตักบลูเบอร์รี่หรือว่าเก็บเห็ด เราก็จะเอาเห็ดกับบลูเบอร์รี่เนี่ย อ่ะไปให้แกใช่ไหมก็คือการแลกเอ่อการคือตั้งใจเอาไปให้ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนอะไรแต่ทุกคนก็รู้ถ้าใครได้ติดตามคลิปก็คือแกอ่ะมีผลไม้สวน เป็นผลไม้ต่างๆซึ่งเราก็จะไปเก็บของแกเกือบทุกๆปีเนาะก็อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอพอเราตักบลูเบอร์รี่ได้เราเอาเอาไปให้แกพอเราเก็บเห็ดได้เราก็เอาไปให้แกบางไหนวันไหนที่เราอยากไปหาแกเราก็แบบ เหมือนเมื่อวานเนี้ยก็ทำสาคูเปียกข้าวโพดไปให้แก ลองชิมอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราให้ด้วยใจไงแล้วแล้วแกก็แบบให้เรามาด้วยใจคือแอนเธอเอาไปเลยนะเธอเธออยากได้มันฝรั่งเธออยากเหมือนเมื่อวานเธอเอาแครอทไหมอะไรอย่างเงี้ย เธอเอามันฝรั่งไหมฉันฉันฉันเก็บมันฝรั่งแล้วนะคือแกถอนมันฝรั่งออกหมดแล้วแกว่าอย่างงี้บอกฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันเพิ่งแบบซื้อซื้ออาหารมาเมื่อวันเสาร์นี่เองเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ เราก็บอกขอบคุณมากขอบคุณแกจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกับเราเพราะว่า เป็นหนึ่งด้วยนิสัยแกเออเราก็มีนิสัยอย่างนั้นแล้วสองแกก็คงแบบคิดเหมือนเราเราเป็นคนให้ก็จริงนะเราให้ด้วยใจก็จริงแต่ว่าเราไม่ชอบเอ่อคนเอาเปรียบเรา เนาะเพราะว่าตัวเรานะเราเกรงใจมากคือการการที่จะไปเอาเปรียบคนอื่นนะเราเรารู้สึกว่าเราเกรงใจมากและแกก็เป็นอย่างนั้นคือแก แกไม่เอาเปรียบเราแล้วเราก็ไม่ได้เอาเปรียบแกคือแกน่ารักอะป้าใหญ่อะเออคือคือแกน่ารักอะตั้งแต่รู้จักแกมานะก็คือแกน่ารักมากเลยทุกคนเมื่อวานน่ะสนุกก็คุยกันไปเรื่อยเลยเนาะว่าเออแปดสิบปีแล้วถามแกว่าเมื่อวานเห็นแกเดินแบบกระเพกกระเพกกระเพกนิดนึงใช่ไหม เราลงจากรถปุ๊บเราก็บอกว่าเออ เธอปวดขาเหรอก็เลยว่าเห็นเธอแบบเดินไอ้นี่แกบอกว่ามีเส้นผมฉันเท่านั้นที่ไม่ได้เจ็บปวดแกว่าอย่างนี้ <laughs> คือแกเจ็บทั้งร่างกายแกว่าอย่างนี้เนาะมีเส้นผมเท่านั้นที่แบบว่าเอ่อไม่เจ็บปวดแกว่าอย่างนี้ <laughs> จริงๆนะแอนแกว่าอย่างนี้เออแกแกก็แบบไม่สบายตัวแกแบบ ก็แปดจะแปดสิบเดือนหน้าแล้วเนาะแกไม่สบายตัวทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเออเมื่อวานแกปวดขา <laughs> เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบแกเหมือนปกตินั่นแหละมีเส้นผมเท่านั้นแหละที่ไม่เจ็บปวดแกว่าอย่างนี้แกพูดกับเราอย่างนี้เออเราก็เข้าใจเนาะก็แปดสิบแล้วอะทุกคนคือเล่าความประทับใจให้แกให้ให้ทุกคนฟังว่าเออเราไม่ได้ไปหาแกแบบบ่อยมากจนแบบว่าไม่ได้ไปหาปีนึงอาจจะไปหาแกบ่อยๆช่วงซัมเมอร์ถ้าอยู่นะ แล้วก็ นอกนั้นก็จะแบบว่านานๆไปทีเนาะก็คือแบบว่าลูกหลานแกก็มีนั่นแหละก็เขาเขาก็มีลูกลูกหลานของเขานั่นแหละเออเราก็แบบ ส่วนมากแล้วก็อีพอเพิ่นโทรหา ถ้าวันไหนเอ่อถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไหนที่เอ่อหลานไม่โทรหาแกก็จะโทรหาหลานนะแกก็จะโทรหาคุณไมเคิลเนี่ยบ่อยเหมือนกันและคุณไมเคิลก็จะโทรถามสารทุกข์สุขสุขดิบแกบ่อยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาเป็น ลูกหลานที่แบบสนิทกันนะเอออันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเล่าความประทับใจให้ฟังจ้าทุกคนจ้าก็เอ่อตามตามที่พูดเมื่อวานก็คือแบบว่าเอ่อห้าสิบคนเดี๋ยวแกก็จะแจกการ์ดออกไปห้าสิบคนเนาะเสร็จแล้วเนี่ยต้องตอบรับแก หนึ่งอาทิตย์ก่อนงานเริ่มเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า มีมากมีน้อยมีห้าสิบคนไหมหรือเหลือสามสิบคนหรือเหลือสี่สิบคนเราจะได้เตรียมอาหารถูกไงอืมนั่นแหละก็จบเคลียร์ <laughs> เหลือแต่รอคำตอบว่ากี่คนที่จะมางานเราสู้กันฟังจ้าความประทับใจเล็กๆน้อยๆฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าเราสู่กันฟัง <laughs>